คาถามหาราชสี่ทิศ สรรเสริญมหาราชทั้งสี่และขอพร ปุรัตถิมัสมิง ทิสาภาเคสันติภูตามหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ ทักขิณัสมิง ทิสาภาเคสันติ เทวามหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ ปัจฉิมัสมิง ทิสาภาเคสันติ นาคามหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ อุตตรสมิง ทิสาภาเคสันติ ยักขามหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ ปุริมะทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเนนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาโลกปาลายสัสสิโน เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ อากาสัฏฐาจะภุมมัฏฐาเทวานาคามหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ คาถาบูชาและขอพรท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้รักษาคุ้มครองโลกในสี่ทิศ ปกครองดูแลอยู่องค์ละทิศ รวมทั้งดูแลบริวารในอำนาจของตนดังนี้ ท้าวเวสสุวรรณหรือกุเวร ดูแลโลกด้านทิศอุดรหรือทิศเหนือ ปกครองเหล่ายักษ์ ท้าวธตรฐ ดูแลโลกด้านทิศบุรพาหรือทิศตะวันออก ปกครองเหล่าคนธรรพ์ ท้าววิรุฬหก ดูแลโลกด้านทิศทักษิณหรือทิศใต้ ปกครองเหล่ากุมภัณฑ์ ท้าววิรูปักษ์ ดูแลโลกด้านทิศปัจจิมหรือทิศตะวันตก ปกครองเหล่าพญานาค หากผู้ใดได้สวดคาถามหาราชสี่ทิศอยู่เป็นนิจ ก็จะได้รับการเมตตาและปกปักรักษาจากผู้เป็นใหญ่ทั้งสี่ทิศ ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ทั้งครอบครัว